ค่ะแม่
จ้า
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
จ้ะ
ครับ
แฟนคลับรอหลายแม่เอาโค้งสุดท้ายอะซั่น
เออเดี๋ยวแม่กำลังเฮ็ดกำลังตัดให้แต่
จ้ะ
ครับ
บ่วงกลมดอกงวดนี่
จ้ะ
คือ
แม่ไปเดินทางไปกรุงเทพเพราะถ้าขึ้นมาฮอดบ่แม่
แม่นจ้ะ
โอ้แห่งญาติแม่มาบ่ทันอยู่
นี่เพิ่งมาฮอดอาบน้ำอาบในนี่ลูก
โอ้ยังบ่ทันพักผ่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ยังว่า
มื้อแลงก็สิไปต่อบ่แม่บัดนี้
มื้อแลงว่าสิไปส่องเบิ่งอันเพิ่นบ่สำบายแล้วลูก อยู่ทางอันสกล
อืม
โอ้แสดงว่าบ่ได้อยู่บ้านเนาะแม่
บ่ได้อยู่ลูกบ่ได้อยู่
บ่ค่อยได้อยู่เลย ครับ
บ่ได้อยู่เป็นลักษณะ
ค่ะ
รับจ้างเพิ่นเนาะลูกหล่าคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้
จ้ะ
เนาะเฮาก็ดี
มาได้เที่ยละบ่ฮอดพอคืนเนาะแม่เนาะมาเที่ยละชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไปต่ออีก
แม่น แม่น
FC ก็ว่าแล้วแม่เป็นจังได๋เนาะแม่สิขึ้นมาทันบ่ซั่นเนาะ
อืม
คลิปบางกลางกลางคลิปนั่นก็ได้แต่ตัวเลขเนาะสบายคุยกับแม่เนาะ
แม่นอยู่
ครับ
เดี๋ยวตัวเลขมาเว้าเอานะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นให้มานะคะแม่เพิ่นบ่อยู่บ้านนะคะ
อันนี้ทั้งนี้ทั้งตัวนี้เน้นล่างเด้อ
จ้ะ
เน้นล่างนักทั้งล่างอันนี้
ครับ
นักลาง
และเออนักล่างสามตัวนี่
จ้ะ
ครับ
สามคู่นี่
จ้ะ
นักล่าง แต่บนน้ำหน่อยๆก็ได้
จ้ะ
ครับ
มีหลายตัวดอกให้ซ้ำนี่ละนาง
จ้ะ
นี่ละที่เอ็ดให้นะ
จ้ะมีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
แมนนั่นล่ะ มีบ่หลายเด้
อืมครับ
จ้ะเอามาเดี๋ยวลูกสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เพิ่น
เอาเขียนตัวใหญ่ๆให้เพิ่นลูก
ครับ
เป็นจังไดแม่งวดนี้ฝันดีบ่ มีคนฝันเกี่ยวบ่
แม่ขึ้นมากเด้อแม่จะบอกเลยเด้อ
จ้ะ
81นี่มากแห้ง แต่บ่วงกลมให้เดี๋ยว
แวด
FC สิว่าวงกลมพันห้าบ่ออกสิว่านะ
อืม
ครับ
คือว่า81นี่มักส่วนตัว
เออมากส่วนตัวของแม่นี่ 81นี่
ครับเออเอา FC ก็สิได้ยินอยู่ล่ะแม่
อ่า
เราบอก FC ได้ยินเลย
นั่นล่ะเพราะว่าเดี๋ยวนั่นแต่ขางทั้งนี้นั่น มันสิเป็นเลขล่างนี่
เอาใบเก่าอยู่ในนี้ออกมาเนี่ยอยู่ของแต่มีอยู่
นี่
เอาออกที่เราเก็บไว้
นี่ละเลขว่าหลายตัวดอกบัดน หนึ่งสองสามสี่ห้านั่นหาคู่อีหลีข้างบนข้างล่างมีอยู่สามคู่
จ้ะ อ๋ออันหนึงบนอันหนึง
บนหาคู่
เออมี
ล่าง
ล่าง
ห้าคู่
อ๋อ
ล่างล่างสาม
เออสาม เออสามนี่ซื่อๆ
ห้องห้อง
แต่หันตัวร่องมันร่องเบิ่งเนาะมันอันบัดหาอัน
เอามานี่บ่
หาใบเก่าเพิ่นไหมงวดเบิ่งหนึงหั่นไหม
ไปทำบุญมา อืม
ลองไว้ก็ดี
เพิ่นบนพอหาวางสิเด้อล่ะ
588
อ๋อ
588กับ577เท่านั้นล่ะตัวรองมันน่ะ
โอ้ตัวรอง577กับ 588
เออ เออซ้ำนั่นล่ะลูก แต่ตัวมักมักซุ่มนี่ละนี่81นี่
มัก581
เออ มัก581
เขียนมากัน
พยายามเฮ็ดแล้ว พยายาม เบิ่งมามันสุดยอดแล้วล่ะ
ค่ะว่ามันเฮ็ดคักมันบ่แม่งวดนี้
จัก แม่นเพราะว่าบ่ให้หลายแล้ว
อืม
เลขมีที่มาที่ไปเฮาก็บ่ต้องนั่นดอก
เขียนไว้เขียนมันบ่ตกยาก
บ่นั่นแล้ว
ค่ะ
เลขบ่เข้าจังเว้านำเฮาดีเนาะ
อืมบ่เอาเนาะแม่เนาะบ่เอามาเนาะ
บ่ เอาลูกบ่เอาบ่เอา เพิ่นแม่นเพิ่นโทรมาแม่ก็บ่เอา เฮาบ่ได้
ค่ะ
ให้หวยย้อนว่าอยากได้เงินเนาะอันนี้ซอยเหลือกันไปแม่นบ่
ค่ะ
มันบ่ได้จังซั่นเพิ่นบ่ว่าจั่งซั้นเด้คันถูกปั๊บนี่เพิ่น อยากได้เลย5,000เพิ่นว่าน่ะ
อืมค่ะ อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องเลขมีที่มาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ครับ
นี่ล่ะไอ้ที่
อันนี้เว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องค่ะ
บ่แม่นว่าจังซั่นว่าเว้าแบบ
อันนี้ของแม่เพิ่นนี่เพิ่นก็ให้ว่าแบ่งบุญนะคะก็แล้วแต่นะคะ ผู้ใดว่า
บ่ตัวนี้
มีน้ำใจก็จังให้เพราะว่าบ่ได้เอื้อนเอาเนาะแม่เนาะ
มัน บ่ลูกบ่ได้ว่าจังไดแล้วแต่เพิ่นสิคิดเห็นเฮาบ่ได้เรียก
อีหยัง
นี่ไหมใบ
ร้อง มันบ่แม่นพระอรหันต์สิให้มันเข้าทุกงวดแม่นบ่
บ่เอา
แม่นครับแม่น
เฮาก็ต้อง
ใบเก่าของงวดที่แล้วแหมมันสิเขียนว่า1กคอยู่เด้อล่ะ
คิดเห็นใจเพิ่นใจโต ยามเพิ่นบ่ถูกเพิ่นก็เบิดหลายแม่นบ่
สิเอาให้เขาเบิ่ง
ครับ
ยามมันเพิ่นถูกบัดนั่น
แม่นอยู่แม่ ครับ
แม่บ่เฮ็ดแบบนั้น
ค่ะ
คือให้ด้วยใจบ่ได้ว่าให้หวังผลประโยชน์เนาะ
ค่ะ
คือจังสบากับหน้าวิไลมานี่แหล้วแบบ
ครับ
พวกหนูมานี่แหล้วแม่ยังลิตนซาดเนาะ
ค่ะ
โตเว้ากัน แต่อันข้างล่างมากกลุ่ม47เด้อแฮง
อืม
47
<coughs> หมักลาง47 เนาะแม่
กันสุดสามตัวนี่คือ
588กับ 577
577 กับ 588เดี๋ยวเด้อพี่น้องคะเดี๋ยวรอฉบับเขียน
577
77
ตัวยังไงให้เบิ่งก่อนนะคะเนาะ
เขียนเบิ่งก่อนลูกเท่านั้น
เพราะว่าแม่เพิ่นจดใส่นี่ไว้นะคะก็เว้าคุยกับแม่เพิ่นไปก่อนนะคะ
แต่เว้าพื้นมากมาก8118นั่นล่ะ
อืม นัก8118นี่แม่
กะเลขอยู่นี่มันบ่นั่นดอกนะมันมี72 82 เพราะว่าแม่เอานั่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ซุมนั้นมันมี ตัดปัญหาเลยเอาหาเป็นหลักร้อยเลย
ครับ
ค่ะแม่
เอาหาเป็นหลักร้อย
วันนี้หามาหลักร้อยนะแม่เนาะ
แม่น ขอให้เข้าตามตัวตรงๆแม่ถือ
เนาะแม่เนาะ
ถือ 20 บาท
โชคประมาณเนาะแม่
นี่บ่
ก็ได้หลายแล้ว
บ่เห็น
ครับ
ตดติ่งเอา
โอ้ยจับอยู่นะบูค่ะ
ได้เอาไว้แล้วบ่ มันอยู่ไสวะ มันเหี้ยน
ล่างมีสามคู่เนาะแม่เนาะเน้นล่างเลย
มีส่ำนั้นล่ะลูกมีส่ำนั้นล่ะคันซุมนี้นั่นคันอยากเอาเลนล่างก็ซื้อลองเบิ่งแต่ที่แม่คัดมาให้ก็มีได้ส่ำนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คัดตัดออกมาน่ะ
ครับ
แต่เว้าพื้นแม่มักน่ะมัก 47แฮง
6 4 7 8 7
กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กลับเอาเด้อ
ค่ะบ่ได้เขียนให้พี่น้องว่าเขียนไว้ให้เทิงหัวข้ออยู่เด้อค่ะว่ากลับด้วยนะคะเนาะพี่น้องเบิ่
ซื้อบนล่างนำมันแม่ก็
งคลิปให้จบเด้อพี่น้องคะอย่าเลื่อนผ่านนะคะเนาะจะได้เข้าใจนะคะ
แม่นเลขว่าแม่นให้น้อยโตแล้วล่ะ
เราเห็นเราอะ
จ้ะ
นั่นล่ะ แต่มักแห้งข้างบนน่ะ 81
ครับเนี่ย
ดูนี่ เนาะหมดก่อน
เออสบายเอาอันเด็กคนทองใส่น้ำแม่
ค่ะ
ก้อย
จ้ะ
186นะ
เอาพี่น้องอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะ
ครับยืนยันครับ
ยืนยันนะคะเนาะแม่เพิ่นของแม่เพิ่นเขาตรงๆเด้อค่ะเนี่ย
นี่เด้
เห็นบ่ค่ะ17นะคะ เห็นบ่ค่ะ พี่น้องคะบางคนเพิ่นก็ว่าบ่เห็นนะคะ เนาะ ว่าแม่เพิ่นให้ตรง
อ้างอิง
หรือบ่ให้ตรงนะคะ บางคนว่าแม่เพิ่นนี่บ่ได้ให้ตรงก็ว่าให้ตรงนะคะ เนาะอันนี้คือหลักฐานเก่านะคะ เนาะนี่
มันมีอยู่นี่ลูก
ค่ะ เอาพี่น้องเบิ่งนะคะ
สามคู่เอง
ค่ะ เพิ่นให้สามคู่นะคะ 86 57 17นะคะ เขาตัวตรงคือ17เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า61ที่ว่าได้ลงไปนี่แม่เพิ่นบ่ได้ลงในคลิปนะคะ
แม่น เพราะว่าส่งให้สบายเบิ่ง
แต่ว่าแม่ แม่นค่ะ แต่แม่เพิ่นส่งให้มือสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปนะคะ แม่นลงไปกะพี่น้องก็สิหาซื้อบ่ทันนะคะลอตเตอรี่เนาะเอาแม่
โอเค
อันนี้เบิ่ง ของโค้งสุดท้ายงวดนี้นะคะ ประจำวันที่ 16นะคะ กรกฎาคมเอาเลขค้นทองบ่แม่
เออเลขคนทองลูกมันฝัน
ปากกาน้ำเงินอยู่ไสล่ะ คนทอง
เออคนทองล่ะ
คนฝันบ่แม่เป็นเลขฝันบ่
แม่นเขามาเขียนให้หมอเลย
อ๋อ
เขียนให้หมอเลย
ค่ะ
มุ้ยสบายตัวหนังสือแม่มันอันนั้นลูก186
186
16มันบ่ออกดอก มันเขาฝันมันเขาเจ้ามาเขียนให้
186 โอ้
เออ 16คือสิบ่ออกดอก
เลขคนทอง
แม่นแม่นของหลานสาวน่ะโทรมาบอก
อันนี้เป็นตัวพิเศษแถมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เลขคนทองให้แม่นะคะ186นะคะ
ตั้งขึ้นได้บัดนี้แม่
เอาแม่จับเลย
เออเอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เนาะ
ก็ได้
เอาค่ะ ตัวเลขชัดเจนอยู่นะคะเนาะ
นั่ง72สองตัวตัวเขียน
ฮะ
ตัวนี้เนาะลืม
72มีอยู่ด้วยแม่
เออแม่น
เอาครับ
บนนะคะ มี72 82 81 71 19นะคะ ล่างนะคะ มี46 47 87นะคะ46 47 87นี่แม่นักไปทางล่างนะคะ ผู้ใดอยากซื้อติดบนไว้นำ
ก็บ่เป็นหยัง
กะบ่เป็นหยังกลับนำเด้อพี่น้องเด้อ
กลับน้ำได้นี่
แม่มากตัวใดก็เป็นพิเศษ
ตัวนี้
มัก47
47ครับ แต่ว่าบ่วงครับ
มันบ่วงแต่ข้างบนก็มักตัวนี้
มัก81
81
81
แม่น
บนเน้น81ล่างเน้น47
ครับ
แม่น
เอาชัดเจนเนาะพี่น้องฟังคลิปให้จบเด้อค่ะ เด้อ เอาแคปไปนะคะเนาะพี่น้องคะแคปไปเด้อค่ะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเนาะของแม่ดารานะคะ
แม่น มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้เงินแล้ว
แม่นบ่แม่
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮา
แม่นได้แล้วอยู่แล้วล่ะ
ถ้า
นะครับ
ให้เฮา
ซื้อได้นี่ได้เงินเลยเนาะแม่
เออแม่น
เอาแตกทั้งบนทั้งล่างอีกแม่งวดนี้
อืม
แต่ตัวนี้นะแม่ซื้อเป็นหลายแล้วล่ะ
ครับ
โอ
ตามสบาย้
47 นี่หลาย
แม่น
ได้หลายใบแล้วแม่นบ่แม่
ค่ะนั่นเด้ถามทั้งลอตเตอรี่พร้อมเบิ่งบ่ลอตเตอรี่บ่แม่นน้อยๆใบ
ครับ โอ
เออลอตเตอ้รี่นี่หนักเลย47เนาะแม่เนาะ
แม่น 4774
ครับ
คนทองให้แม่นี่186เด้อพี่น้องเด้อ 186นะคะ
แม่น
อยู่ในวงกรอบสี่เหลี่ยมครับเลขคนทองให้แม่นะครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะจ้ะ ปัญหาเพิ่นให้โชค
เนาะพันได้ออกเลย สามตัวตก
นี่ล่ะเขียบอกให้สามตัวแล้วก็มาบอกว่าอย่าลืมเด้อ8118เพิ่นว่า
ครับ
คนท้องนั่นล่ะก็มาตรงเลขแม่บัดนี้มาตรงเลขแม่
ให้สองตัวพร้อมเนาะ
แต่มา
186ตัดเลยเนาะเด้อพี่น้องคนทองเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่มักตัวนี้แห้ง
มัก 81บนนี้มัก81ล่างนี้มัก 47
ข้างล่างมักตัวนี้แม่น แม่น นี่ละนี่ละลูกเนี่ย
581
นี่ละ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ชุด3ตัวนะคะชุด3ตัวบนนะคะ572 582 581นะคะโตกันของแม่คือ577กับ588นะคะอันนี้เป็นชุด3ตัวเด้อพี่น้องเด้อค่ะแม่นว่านักชุด3ตัวก็คือนักไปที่581แล้วแม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นมัก81นะคะ
มักตัวนี้
ค่ะมัก581เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นข้างล่างก็มักตัวนี้
มัก47เอาพี่น้องเบิ่ง
แต่หันซื้อให้ซื้อเบิดนั่นล่ะ
ค่ะเพราะว่าอันนี้
ซื้อเบิดทุกตัว
ถามว่าเรื่องมักเนาะแม่เนาะ
แม่นเฮามักเฮา
เฮาก็บ่รู้ว่าสิออกตัวมักหรือสิออกตัวรองแม่นบ่แม่
แม่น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 
ค่ะเฮาต้องซื้อไว้เบิดแล้วพี่น้อง
นี่ล่ะ
กันไว้เนาะ
ซื้อกันไว้กลับน้ำเด้
ซื้อกันไว้
ค่ะ
ออย่าว่าบ่กลับเด้อมันสิกลับแตกเด้
ค่ะ ค่ะ เอาแม่
ก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ของแม่ดาราเพิ่นกลับมาแล้วครับฟังโค้งสุดท้ายมือเรียกออก เพราะฉะนั้นมีประกาศจบแล้วนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางทางช่องพงษ์พารวยได้มานำเสนอ FC ได้เบิ่งชมกัน กับขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้บ่นะครับเด้อเพื่อลงคลิปต่อไปก็สิบ่ได้พลาดกัน เพราะฉะนั้นก็มาเบิ่งมาชมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับพงษ์พารวยครับกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิบ่พลาดครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ